ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระกริ่งปรโม รุ่นแรก หลวงปู่เริ่ม วัดจุกกะเฌอ ศรีราชา จังหวัดชลบุรี หลวงปู่เริ่มปรโม หรือพระครูศรีชพังคสังวร เจ้าอาวาสวัดจุกกะเฌอ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองชลบุรี ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในยุคปี 2500 ถือเป็นศิษย์ร่วมสำนักหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ในห้วงที่ยังมีชีวิตอยู่สร้างวัตถุมงคล และปลุกเสกไว้หลายรุ่นด้วยกัน บางรุ่นมีมูลค่าค่อนข้างสูง เนื่องจากมีประสบการณ์ จนกลายเป็นความเชื่อถือสืบต่อกันมา โดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก วัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงคือ พระกริ่งปรโมรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2527 พระกริ่งปรโมสร้างด้วยชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ คือชนวนพระกริ่งชินบัญชรรุ่นแรกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง กับแผ่นยันต์108 และณปถมัง 14 นะ ตามตำราการจัดสร้างพระกริ่งโบราณ และแผ่นยันต์สารพัดยันต์ที่ลงโดยหลวงปู่เริ่มอีกหลายร้อยแผ่น เช่น ยันต์พัดโบก ยันต์มหาลาภ ยันต์โภคทรัพย์ ยันต์หงส์ทอง ยันต์ 12 นักษัตร ประกอบพิธีปลุกเสก 3 วาระด้วยกัน คือ ครั้งที่ 1 ปลุกเสกที่วัดจุกกะเฌอ จังหวัดชลบุรี โดยหลวงปู่เริ่ม ในปี พ.ศ. 2527 ครั้งที่ 2 ปลุกเสกพิธีพระกริ่งชินบัญชร โดยหลวงพ่อสาคร มนุญโย รุ่นแรก วัดหนองกลับ จังหวัดระยอง ปี พ.ศ. 2529 และครั้งที่ 3 ปลุกเสกในพิธีพระกริ่งชินบัญชร มหาโสรส วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ปี พ.ศ. 2533 พระกริ่งปรโมรุ่นแรก ปัจจุบันเป็นที่แสวงหาของบรรดานักสะสมพระเครื่อง วัตถุมงคล กลายเป็นของหายาก จนทำปลอมออกมา ผู้ที่คิดจะสะสมควรตรวจสอบรายละเอียดให้ถ้วนที หลวงปู่เริ่มเกิดในตระกูลเฉียงเอกตรงกับวันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2448 ณ บ้านเลขที่ 26 อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีพี่น้องร่วมกันทั้งสิ้น 11 คน อายุครบ 20 ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดแหลมฉบัง มีพระครูสุนทรธรรมรส วัดอ่างศิลาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์จั่วและพระอาจารย์ลำดวนเป็นพระคู่สวด ได้รับฉายาว่าปรโม จากนั้นมาจำพรรษาและศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดจุกเฌอ ซึ่งขณะนั้นมีหลวงพ่อถันเป็นเจ้าอาวาส หลังจากนั้นไม่นานก็มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา เพราะท่านปฏิบัติเลื่อมใสดี ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวบ้าน ล่วงถึงพรรษาที่ 6 หลวงพ่อถันมรณภาพ จึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อมา และปีต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบล จากนั้นได้รับตำแหน่งการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์และเจ้าคณะอำเภอตามลำดับ งานด้านการปกครอง ปีพ.ศ. 2479 เป็นเจ้าอาวาสวัดจุกเฌอ ปีพ.ศ. 2484 เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ปีพ.ศ. 2485 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพ.ศ. 2487 เป็นเจ้าคณะตำบลบึงหนองขาม ในปีพ.ศ. 2518 รักษาการเจ้าคณะอำเภอศรีราชา ปีพ.ศ. 2519 เป็นเจ้าคณะอำเภอศรีราชา ปีพ.ศ. 2530 ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุกเฌอ เพื่อรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุฑาทิธรรมสภารามวรวิหาร หรือพระอารามหลวง กิ่งอำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี เพื่อสนองงานด้านคณะสงฆ์ ลำดับสมณศักดิ์ในปีพ.ศ. 2481 เป็นพระครูชั้นประทวน ปีพ.ศ. 2493 เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตร และเจ้าคณะตำบลชั้นตรี ในปีพ.ศ. 2507 เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นโท ปีพ.ศ. 2515 เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นเอก ปีพ.ศ. 2520 เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะอำเภอชั้นเอก หลวงปู่เริ่มนิยมชมชอบในเรื่องวิทยาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสแล้ว เมื่อรู้ว่ามีพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอยู่ที่ใด จะเดินทางไปกราบขอศึกษาเล่าเรียนด้วย พระอาจารย์รูปแรกของท่านคือ หลวงพ่ออ่ำอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองกระบอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เจ้าตำรับเครื่องราง แพะอันลือลั่น วิชาที่ได้รับจากหลวงพ่ออ่ำคือ วิชาฝนแสนหา และสีผึ้งเจ็ดจันทร์ นอกจากนี้ ยังไปเรียนวิชาทำปลัดขิกกับหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ เรียนวิชาหนังหน้าผากเสือ กับหลวงพ่อสาย วัดหนองเกตน้อย จังหวัดชลบุรี เรียนวิชาทำผง12นักษัตริย์ จากหลวงปู่เทียน วัดโบสถ์ปทุมธานี และวิชาอื่นๆ จากพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่าน อาทิหลวงพ่ออ่อง วัดหนองรีชลบุรี หลวงพ่อผุย วัดหน้าพระธาตุ เจ้าพระคุณศรีวัดอ่างศิลา เป็นต้น สำหรับพระอาจารย์องค์สำคัญคือ สมเด็จพระสังฆราช อยู่ ญาโณทัย วัดสระเกศ กรุงเทพมหานคร ได้ไปขอศึกษาวิชาการสร้างพระปิดตา วิปัสสนากรรมฐาน และโหราศาสตร์จนมีความเชี่ยวชาญ สามารถดูดวงชะตาราศี เปลี่ยนดวงและสลับดวงชะตาได้ นอกจากด้านพุทธาคมแล้ว ยังมีความรู้ด้านวิชาแพทย์แผนโบราณ และนำมาใช้ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ให้แก่ชาวบ้าน มาจนตลอดอายุขัย ด้านวัตถุมงคลนั้น สร้างและปลุกเสกไว้หลายรุ่นด้วยกัน บางรุ่น นั้นมีมูลค่าบูชาสะสมค่อนข้างสูง เนื่องจากมีประสบการณ์ จนกลายเป็นความเชื่อถือ สืบต่อกันมาว่ามีคุณวิเศษ ในบั้นปลายชีวิตของหลวงปู่เริ่ม หันเข้าศึกษาวิปัสสนาเพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด กระทั่งถึงกาลมรณภาพ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2538 สิริอายุ 90 ปี พรรษา 70 พระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 ท่ามกลางความโศกเศร้าของชาวจังหวัดชลบุรี ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่มาเล่าเกี่ยวกับพระกริ่งปรโมรุ่นแรก ของหลวงปู่เริ่มสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ